ไปเถิด
ของไอ้ยอดแทนเจ้าเพชร
จากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปี วันเวลาล่วงเลยผ่านไป เราจะขอย้อนกล่าวถึงทางด้านเรไรอีกครั้งหนึ่ง
แม่จ๋า
ตัดอกตัดใจเธอเลยไรลูก
หนูคิดถึงพี่เพชรจังเลยแม่
แม่เข้าใจลูกนะ แต่คนตายไปแล้วนะลูกเราก็ต้องทำใจนะ
เรไร เอ็งอย่าเสียใจนะลูกนะ
นวลจันทร์
แม่ก็อย่าเสียใจ พี่ขุนลูก เจ้ายอดละพี่
เจ้ายอดกำลังเตรียมเนื้อเตรียมตัวอยู่นวลจันทร์
ป้านวลเป็นยังไงบ้างคะ แม่นึกถึงสิ่งที่แม่เคยร้องเพลง ให้เจ้าเพชรมันฟัง วันนี้แม่จะร้องให้ลูกสาวของแม่คนนี้ฟังแล้วกันนะลูกนะ แต่วันนี้ แม่อยากจะให้ลูก นั้นร้องให้กับเจ้าเพชร ได้ไหมลูก ได้ค่ะแม่ สองมือกราบกันขอวิญญาณ ของพี่ จงสู่สุขาวดี อย่ามีความหลังครั้งเก่า วันทูบลอยบน เหมือนห่วงคน รักเก่า หากชาติหน้ามีรักเรา คงไม่อับเฉา ดังก่อน สองมือกลับการขอวิญญาณ ลอยลง จงสู่สถานที่คอย รอน้องแดนฟ้าจะพลี น้ำตาเย็นไหล น้องปวดใน ฤดี กราบภาพก่อนนอนทุกที ขอฝันถึงพี่ทุกคืน ชายคนนั้นไม่มีคำล่ำลาเลยสักคำ ตอนนี้ เจ้าเพชรมันคงมองดูอยู่ เพชรเอ๋ยไม่ต้องห่วงอะไรแล้วนะลูก
ในเวลาที่ล่วงเลยผ่านไป ทุกคน ก็ได้พักผ่อนอยู่ในความสงบ มิตรที่รักแฟนผู้ชมที่เคารพรัก ผมผู้บรรยายก็ไม่อาจสามารถทราบได้ว่าในโลกนี้ มีจิตวิญญาณจริงหรือไม่ แต่ในท้องเรื่องนี้ เจ้าเพชร ด้วยความห่วงอะไรอาวรณ์ต่อพ่อ ต่อแม่ต่อคนรัก เขาตัดสินใจ เพื่อจะมาบอกลาทุกๆคนเป็นครั้งสุดท้าย วิญญาณของเจ้าเพชร ค่อยๆร่องรอยมา เพื่อจะมาบอกลาทุกๆคน
พ่อ แม่ เรไร บุญฉันน้อยนักพ่อ บุญฉันน้อยนักแม่ บุญที่ฉันเหลืออยู่ ฉันขออุทิศให้พ่อและแม่มีแต่ความสุข ให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ เรไร เรไร เรไรมาหาพี่
พี่เพชร พี่เพชร พี่เพชรยังไม่ตายเหรอ
พี่มาครั้งนี้นะ พี่เป็นห่วงพ่อและแม่ของพี่ และจะมาบอกกับเจ้า ว่าสัญญาที่พี่เคยให้สัญญา พี่ไม่ได้ลืม พี่กลับมา ถึงแม้วันนี้พี่จะไม่อยู่กับเจ้าแล้ว จงจำไว้นะ ชาติหน้ามีจริง บุญที่พี่จะบวชให้กับพ่อกับแม่ ถ้ามันเหลืออยู่พอ ขอให้เราได้เป็นคู่กัน ทุกๆชาติไปนะเรไร พี่ลาก่อน
พี่ไม่ต้องห่วงพ่อกับแม่นะ
พี่รัก สักวัน เราคงได้พบกันพี่รักเธอนะเรไร
พี่เพชร พี่เพชร พี่เพชร
ในเวลาเดียวที่ทุกคนสะดุ้งตื่นขึ้นมาได้ยินเสียงเรไรเรียกเจ้าเพชร
เลไล เลไลเป็นอะไรลูก
นวลจันทร์
เลไลเป็นอะไรลูก
เพชรมาหาหนูแม่
เลไล เพชรมาเหรอ
เพชรมาหาหนูพี่เพชรยังไม่ตาย
ลูกคิดมากไปหรือเปล่าลูก
จะเพชรมาจริงเหรอลูก พี่เพชรเป็นห่วงแม่เป็นห่วงพ่อ
แล้วจะเพชร
จะเพชรมาบอกอะไรบ้าง
จริงแล้วลูก
จะเพชรมันไม่สบายไหม พี่เพชรบอกว่า เป็นห่วงพ่อกับแม่ โธ่ เพชร หากชาติหน้าฉันใด
พี่คุณลูก
ดวงวิญญาณของเจ้าเพชร
หากชาติหน้ามีจริง พี่เพชรเขาอยากกลับมาบวชให้แม่ ให้พ่อตามความตั้งใจของเขา ไอ้เพชร
โอ้เอ้ยเพชร
ดวงวิญญาณของเจ้าเพชรจะเป็นห่วง
เอาอย่างนี้แล้วกันนะท่านขุนแม่นวล เราไปใส่บาตรทำบุญให้เพชรกันไหม
ก็ดีนะ บุญนี้จะได้ถึงเจ้าเพชร
ไป พี่
นะนวลจันทร์
ไปจ้ะพี่
ไปงั้นจะไป
ไป
ไปลูกไป
ทำบุญกัน
พวกเรา
เลไล
พุทธัง
ไปใส่บาตรกับเจ้าเพชร
ไปลูกไป
สรณัง คัจฉา ม
เสียง
ิ
ตัวรอเขาที่นี่นะลูก
เสียงเหมือนพระจะเดินมาบิณฑบาตแถวนี้
ธัมมัง สรณัง
นั่งลงนั่งลงรอใส่บาตร
คัจฉา มิ สังฆัง สรณัง คัจฉา มิ ขอวอนพุทธองค์ช่วยโปรดพองไปโรปี ขอวอนพระบารมีช่วยดับไฟในใจคนกำลังลามเขาไม่ ใจมนุษย์ลุกโชนพุทธังสรณังคัจฉา มิกำลังลามเขาไม่ใจมนุษย์ลุกโชนพุทธังสรณังคัจฉา มิ พุทธังสรณังคัจฉา มิ ธัมมังสรณังคัจฉา มิ สังฆังสรณัง คัจฉา มิ
ขอให้ดวงวิญญาณเพชรสู่สุคติจงได้รับบุญนี้ด้วยเถิด
หมดเวลาการแสดงครับ
หมดเวลาการแสดงครับท่าน
ขอได้รับการขอบคุณ สำหรับผู้ชมที่เคารพรัก
เอาไว้ชมกันต่อนะครับใน อี พี หกครับพี่น้องกับผู้ชมที่เคารพนะรับรองสนุกแน่นอน
ขอบคุณที่ เข้ามาชูในกลุ่มไว้ กลุ่มสุดโข
เพชร ผู้สะพานบายบายจากใจองค์
อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ
คนด
น้องสัน
ี
เดี๋ยวมีเต้ยลานะคะ
จะส่งหาน้องพี่ ให้โชคดีแล้วมีโอกาสพบกัน
เดี๋ยวชมเต้ยลานะครับ
ครับเราเดี๋ยวชมผลงานเพลงครับเต้ยลานะครับ
มีเต้ยด้วยนะจ๊ะ
เสียงปรบมืออีกสักครั้งค่ะ ขอบคุณค่ะ ทุกบทบาท ทั้งเศร้า ทั้งเสียงหัวเราะ ทั้งน้ำตานะคะ
ครบทุกรสชาติเลยค่ะวันนี้
เป็นจังไหนจ้าพี่น้องมวนบอ ให้บ่น่ะนะ เมา ให้คักให้แน่
เพิ่นว่าอันในไรเพิ่นว่าสิเป็นไบโพลาร์แล้ว
แห้งเห็นตอนฉากที่พระเอกนุนตักแม่และแม่กอมนะ
ค่ะ
อันนี้ให้
คือพ่อเจ้าของแม่นบ่นั่น
แม่ คิดพอดเจ้าของคิดหอดคิดหอดแม่
สู้ๆค่ะบอส
ค่ะ อ๋อขึ้นน้องไม้ได้ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
ให้อีกแล้วมีทิมีทิชชู่บ่พี่น้องขอเนี่ย ขอกระดาษทิชชู่หน่อย
คิดเห็นภาพคิดเห็นภาพเจ้าของค่ะ ก็เลยให้ค่ะว่าเป็นให้ในเรื่องทั้งให้ในเรื่องทั้งคือพ่อเจ้าของ ขอบคุณนะคะอ่ะ อนุญาตเพลงขึ้นให้น้องไม้ก่อนเพลงช้าสักหนึ่งเพลงนะคะหลังจากนั้นเราจวดกันต่อนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์นักดนตรีทีมแสงทองด้วยนะคะ ไปไซต์ไปน้ำกันเออไปไหนไปด้วยกันนะคะอ่ะช้าๆจากน้องไม้ขอบคุณอ่า อาจารย์นักดนตรีทางด้านของวง Likay ด้วยนะคะ